ครับ <coughs> สวัสดีครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ วันนี้จะไปฉีดวัคซีน ที่โรงพยาบาลอำเภอบ้านผือ ก่อนไปว่าเห็นหลานบอกเขาก็จะไปพร้อมกันครับ เดี๋ยว ไปเราไปรับหลานกันก่อน หาที่จอดรถได้แล้วครับ ทีนี้เราเข้าไป ในโรงพยาบาลอำเภอบ้านผือครับ เพื่อไป กรอกประวัติกรอกข้อมูลส่วนตัวเรา ให้ทางพยาบาลเขาเช็คถูกต้องไหมอะไรไหมครับ เดี๋ยวเอาเอกสารนี้ไปยื่น
โรงเรียนมันถึงนี่หว่าบ้านเขาเนี่ยโอ้ไอ้กี้นะบอก
ขอไปก้อนบอก ขอไปก้อนไปเดี๋ยว ลุงเขียนอีกแป๊บนึง ขอไปยื่นเอกสาร ขอไปนั่งเลยเดี๋ยวเขียนแป๊บเดียว เดี๋ยวเขียนอีกแป๊บเดียวดู เขียนอีก เข็มสอง
ครับผมเขียนเลยครับ
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
ครับ ยื่นเอกสารเสร็จเรียบร้อย ก็รอคิวครับ ให้พยาบาลเขาเช็คความเรียบร้อยของเอกสารเรา แล้วเขาก็ จะเรียกขานชื่อครับ เป็นคิวครับ ครับ สถานีที่2ครับ สถานีต่อไปก็เป็นเอาเอกสารตัวนี้ครับ ไปยื่น ลงประวัติของเราใน ให้พยาบาลเขาทำครับ เป็น สถานีที่3ก่อนจะไปวัดพวกความดันนะครับ เดี๋ยวรอคิวครับแป๊บหนึ่งนะครับ มาแล้วครับมาถึงสถานี วัดความดันแล้วครับ นี่ครับ ต้องรอคิวก่อนครับแป๊บหนึ่งครับใจเย็น เพราะวันนี้คนเยอะครับคนก็ นั่งรอคิวแต่ไวครับจัดเป็นระเบียบเรียบร้อย ของ โรงพยาบาลบ้านผือครับ ตามคิวครับไม่มีทีนี้ก็ตามนั่นเลยครับใครมาไม่เกิน1 ชั่วโมงครับกลับบ้านได้ ลองเดี๋ยวลองจับเวลาดูครับ เข็มแรกอะผมประมาณเนี้ยครับประมาณ1 ชั่วโมงครับมา เนี่ยครับ พอดี วัดความดันเสร็จอะไรเรียบร้อยเสร็จก็มานั่งรอ ให้ นี่ครับพยาบาลครับ ลง ตรวจเช็คปั๊มอีกทีหนึ่งว่าได้ผ่านการตรวจเช็คอะไรข้อมูลเรียบร้อย ก่อนจะถามเช็คประวัติอีกรอบหนึ่งครับว่าเป็นโรคอะไรไหมประจำตัวอะไรไหม เนี่ยครับหมอเขาจะซักถามตรงนี้ เสร็จจากสถานีนี้แล้วก็ไป ฉีดวัคซีนเลยครับทีนี้ สถานีต่อไปครับ เดี๋ยวครับเนี่ยนั่งรอคิวครับ คนที่ลุกไปก็ทีละคนก็ลุกตามครับ ตามเก้าอี้ครับนั่งวนครับ เราจะวนซ้ายไปขวาหรือขวาวนซ้ายเนี่ยครับผมก็จะมาถึงแล้ว นั่งรอคนเยอะๆไม่ถึง10 นาที5 นาทีครับได้ ไวแล้วก็สะดวกครับ นี่ผมก็ได้คิวแล้วครับต่อไปก็เดี๋ยวรอให้หมอเข้าไปเช็คสอบประวัติ มาครับมาทีนี้มาอีกสถานีหนึ่งครับ สถานีนี้เป็นสถานีฉีดยาวัคซีนครับทีนี้เราต้องจัดเรียงคิวให้หรือยื่นเอกสารที่เรา มา ให้ ช่วยพยาบาลหรือจิตอาสาหรือพยาบาลครับ จัดเรียงคิวเช็คประวัติ ลำดับไหนลำดับไหนครับต้องนั่งรอคิวตามคิวครับไวครับจัดเป็นระเบียบเรียบร้อยดีครับอำเภอบ้านผือ โอ้โกสิตก็มาแล้วนนฉีดเสร็จเรียบร้อยไปนั่งรอแล้วโกสิต รออีก30 นาทีดูอาการ วัดความดันกลับบ้านได้นี่เราต้องเข้าไปฉีดก่อน ไปครับ ยื่นเอกสารสถานีฉีดยาวัคซีนครับ สถานีนี่สถานี ฉีดยาครับ ไปครับนั่งจัดคิวหมอเขา เรียกแล้ว นี่ครับ ตามเก้าอี้ หมอเขาเรียก นี่ครับ คนต่อไปก็อีกแถวหนึ่งครับ เข้าทีละแถวครับสองแถวเขาฉีดแต่ผมยังไม่รู้เลยครับว่าข้างใน เขาฉีดที่กันกี่แถว นี่ครับนั่งรอแล้วเดี๋ยวขอ ดื่มน้ำก่อน <laughs> มีประสบการณ์เข็มแรกมาแล้ว วัดความดันรอบแรกไม่ผ่านต้องวัดสองรอบครับต้องกินน้ำก่อน ครับ นี่ต้องกินน้ำก่อนเลยครับก่อนเข้าฉีดยา นี่ครับ นี่ก็นั่งรอเข้าไปฉีดยาครับ นี่ครับ ต้องกินน้ำก่อน <laughs> อาจได้หมดขวดเลยครับก่อนเข้าไปฉีด ฉีดเสร็จนี่กะว่า กลับมานี่นอนเลยครับ จะไม่ไปไหนเลยครับนอนเลย เสร็จบ่ายก็บ่ายเที่ยงก็เที่ยงนะครับนอนครับทั้งวันทั้งคืนนะครับตื่นเช้ามาค่อยดูอาการอีกทีครับว่าเป็นยังไง ครับ ต้องติดตามนะครับว่าอาการเป็นยังไงแต่โกสิทธิ์นี่
อนุชิตก่อน
อนุชิตอนุชิต
จ้ะอธิชาปลอดภัยจ้ะ เด็กรอเอกสารก่อนค่อยเดินออกไปนะเข็มสองขวดที่25 เข็มสอง
ครับผม
ก็
มา
เอาไปถ่ายรูปเนาะถ่ายรูปใส่โทรศัพท์มือถือไว้หรือว่า
ถึงสถานี รอบสุดท้ายครับ
เอาไปเชื่อไว้ก็ได้นะครับ
นั่งรอประมาณ 30 นาที
อีกหนึ่งช่องทางที่ดีที่สุดก็คือ
รอว่า ให้ถึงเวลามา
ดาวน์โหลดผ่านแอปพลิเคชันหมอพร้อมใครมีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนก็
เวลาเรา เรียกครับ เวลาเท่าไหร่ไม่ได้
สามารถกดดาวน์โหลดได้เลยนะครับกดดาวน์โหลดได้เลยนะ เข้าพิมพ์คำว่าหมอพร้อมนะครับใน Play Store หรือว่า Google หรือว่าใน
30 นาทีอากาศร้อน เกิดไม่ค่อย อะไรครับ
Apple Store พิมพ์คำว่าหมอพร้อมจากนั้น
นั่งรอยาวมาก
ดาวน์โหลดติดตั้งแล้วก็
แต่ลืมว่าตื้อกินน้ำก่อน
พอได้แล้วก็ลงทะเบียนใหม่นะครับต้องลงทะเบียนสร้างบัญชีใหม่เท่านั้นนะครับถึงจะมีข้อมูลเนาะ
เวลาแล้วครับ
มันจะ17 18 19 20เชิญได้เลยครับ
วัดความดัน รอบแรกไม่ผ่านครับเข็มแรก นี่เข็มสองเตรียมตัวมาดีครับ
มีอาการผิดปกติอะไรไหมคะ
ไม่มีไม่มี
เตรียมตัวมานี่ก็
เข็มแรกมีอาการไหมคะ
ไม่มี
ความดันไม่เท่าไหร่
สองเข็มแล้วนะคะใบนี้เก็บไว้เลยนะ
ผ่านผ่าน ครั้งที่แล้วนี่ วัดรอบแรกไม่ผ่านต้องไปนั่งกินน้ำอีกครับรู้อยู่ครั้งที่แล้วว่าผ่อนไม่เพียงพอครับ แทบไม่ได้นอนนะครับ นอนไม่หลับ แต่วันนี้ยังไงกลับไปนี่ขอนอนก่อนนะครับ วันกับคืนนะครับเช้าก็ค่อยมาว่าอีกทีว่าเอฟเฟกต์ดูอาการอีกทีจะเป็นยังไงบ้าง รอหมอเขา ดูความดันก่อน ว่าจะผ่านไหม
ความดันสูงนิดหน่อยนะคะแต่ผ่านอยู่นะ
แล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์นะครับใครอยากร่วมทำบุญนะครับกับ
กลับบ้านไปดื่มน้ำเยอะๆนะคะนอน
ผ่าน
ทาง
พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ
โรงพยาบาลราชสีห์ของเราก็ขอเชิญ
เรียบร้อยค่ะ
รอบเดียวเสร็จ
ชวนได้เลยนะครับเนาะ
กลับบ้าน
วันนี้เรามี ต้นนะครับที่ร่วมทำต้นมาร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ
นั่งรอหลานอีกคนนึงครับ มาด้วยกัน ผมเสร็จนี่กลับไปแล้ว
ในการทำบุญรอบนี้เราจะทำการนะครับเราจะทำการทอดกฐินนะครับที่วัดป่าของเราเนาะในวันที่ ในวันอาทิตย์นะครับพรุ่งนี้นะครับวันอาทิตย์ที่ 20 กุมภาพันธ์ณวัดป่า
หืม นึกว่าแล้ววะ
นะครับก็ขอเชิญชวนได้เลยนะครับใครอยากร่วมทำบุญด้วยกันนะครับก็ใครอยากร่วมทำทอดกฐินด้วยกันก็เรียนเชิญได้เลยนะครับ
โซ่ ครับ เหลือตัวส่งสแกน
เรา มาร่วมทำบุญ
ล็อกตัวสแกน
สำหรับการทอดกฐินเราจะสอนเสร็จแล้วเราจะสามารถไปทอดกฐินที่ได้นะครับ แล้วก็ โรงพยาบาลอำเภอ